มานี่อ่ะตัวนี้ก็ได้ ตัวไหนก็ได้ ผมบอกตัวไหนก็ได้ตอนเนี้ย เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับแต่ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ คราวนี้ดอยก็จะมารีวิวนะครับ Roxie ปรับใหม่กันนะครับว่าปรับใหม่แล้วเนี่ยจับหมู่เนี่ยมันโกงยังไงนะครับไปรับชมกันเลยนะครับก็ในส่วนการปรับใหม่ของ Roxie นะครับถ้าจับของ Roxie เนี่ยมันก็จะไม่โดน creep แล้วนะครับโดนแต่ฮีโร่เท่านั้นนะครับซึ่งการจับของ Roxie เนี่ยจะจับเป็น AOE แทนนะเพราะงั้นถ้าใครอยู่ในวง ulti เนี่ยโดนทุกตัวนะครับไม่จำกัดจำนวนนะที่เป็นฮีโร่เนาะแล้วก็มีท่าหนึ่งของ Roxie เนี่ยเผาป้อมได้แล้วนะครับมี damage กับป้อมนิดหน่อยไม่แรงเท่าไหร่หรอกก็แต่ก็ช่วยการตีป้อมได้นิดนึงมาดูดีกว่าว่าท่าสำคัญในวันนี้ที่ดอยจะมาสอนคือท่าอะไรดอยขอเรียกวันท่าท่าจับแล้ว flick แล้วกันนะครับท่านี้เนี่ยค่อนข้างจะ jump scare ศัตรูได้มากจริงจับ patch ใหม่เนี่ยค่อนข้างสั้นนะอีกฝั่งเนี่ยต้องยืนอยู่บนเส้นนะถึงจะจับติดนะครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยจับไม่ติดเห็นไหมต้องยืนอยู่บนเส้นของขอบ ulti นะถึงจะจับโดนเห็นไหมมันต้องขอบวงเลยนะขอบต้องโดนขอบเส้นเท่านั้นระยะเนี้ยถือว่าจับยากแต่ถ้าเราใช้จับแล้ว flick เนี่ยมันต่อระยะได้ไกลมากๆนะครับได้ประมาณไหนดอยลองทำให้ดูนะ อ่ะสมมติศัตรูอยู่ประมาณนี้ถูกไหมก็บวกระยะ flick ไปน่าจะต้องยืนประมาณตรงนี้นะครับถึงจะจับได้หมดเพราะงั้นก็กะระยะเอาครับประมาณนี้ใช่ไหมวิธีการจับก็คือไงกด ulti นะครับแล้วกด flick ซ้ำนะ อ่าไงเร็ววะเร็ววะอ่ะดูใหม่ดูใหม่เราเปิดมาเลยอ่าหนึ่งมาสองมาครับ จับ flick ไงเห็นปะโอ้โห บอกเลยเร็วมากนะครับท่านี้เร็วมากแล้วก็ค่อนข้างกว้างด้วยนะเดี๋ยวดอยให้ดูว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับสมมติศัตรูยืนกันอย่างนี้นะครับเนี่ยมันกว้างมากเราทำให้ดูนะครับ จับไปนะ คือถือว่าเร็วมากนะบวกกับถ้าจับของ Roxie เนี่ยมันจะไม่โดนหักด้วยรองเท้ากันซีซีนะครับแล้วก็สามารถทะลุการกันซีซีของศัตรูได้ด้วยอย่างเช่นอีกฝั่งเป็นต้นไม้เป็นฟอร์เรนเป็นนาคอสอะไรก็ตามที่กำลังไล่กันซีซีอยู่นะครับจับมาปุ๊บหลุดทันทีนะครับหลุดแล้วก็โดนลากมาเลยนะครับแต่มีข้อเสียคือเราไม่สามารถ stun ซ้ำตอนที่โดนจับได้นะอันนี้โน้ตไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าไป chain ซีซีใส่ ulti ของ Roxie เนี่ยมันก็จะไม่ติดเนาะเพราะงั้นก็ลองไปฝึกดูนะท่านี้นะครับง่ายๆครับกดเล็ง ulti ให้ไปในทางที่ถูกต้องนะเรากด flicker แบบ auto ก็ได้นะครับก็ติดเหมือนกันถ้าเกิดใครลาก flicker เนี่ยน่าจะช้าหน่อยนะครับน่าช้าหน่อยแต่ถ้ากด auto flicker เนี่ยก็ได้เลยนะเพราะว่า ulti แล้วมันหันหน้าให้เองสมมติอย่างนี้ไหมหันหลังอยู่มันก็กดได้นะครับ เพราะว่ามันเวลา ulti แล้วมันหันหน้าให้เองเพราะงั้นเราสามารถกด ulti แล้วก็กด flicker ซ้ำแบบ auto ได้เลยเนาะแต่ถ้าคนอื่นที่แบบเอ้ยผมอยากลากอะพี่ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะยากกว่าจะยากกว่าแบบปกตินะครับแล้วก็บางคนถามว่าพี่แล้วผมทำแบบท่าหันหลังได้ไหมแบบแอคแอคได้ไหมหันหลังแล้ว flick เงี้ย ดอยลอง test ให้หลายรอบนะครับไม่ติดในระยะใกล้นะเอ้ยไม่ติดในระยะไกลนะครับแต่ติดระยะใกล้ได้คือสมมติแบบกดจับงี้ใช่ไหมมันก็ยังติดอยู่ถ้าเกิดเรา flicker แล้วทับศัตรูได้นะครับสำหรับท่าสองเนาะ ประมาณนี้มันมันจะเป็นต้องแบบว่าแบบแนบๆหน่อยถึงจะติดเนาะแต่แต่เพราะงั้นเวลาใช้ก็เลยให้เป็นแบบ เลือกทิศทางให้ถูกต้องแล้วเราก็ flick นะครับโดนชัวร์นะครับอ่าประมาณนี้นะครับส่วนโหดขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะสำหรับ Roxie ในเกมกันนะครับอ๋อไม่มีรากไม้โอ้จบละความรุนแรงผมหายไปว่ะ โกบาลอน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dad on the road one of these days.
เจออะไรให้ตู่
Let's check the map.
โบไปทางนั้น ไปเกิดปะนี่
Oh, big hole right in this spot. Great.
ไม่น่ารอด อาจจะโดนกระชากไปไกล เอ่อ Roxie ไม่ต้องใช้รีมานาครับ มันตีสามทีรีมานาได้อยู่ครับ
North, south, east, and west? Can we
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
right and left?
ต้องรอตีก่อนดีดีกว่าต้นเกมแม่ง โอ้สวย อืม ให้ทำให้อยู่แป๊บนึง
To Mom and Dad on the road one of these days.
An enemy has been defeated.
East and west? Can we just call it up, down, right, and left?
มันทิ้งให้เลย มันทิ้งปลาฟ้าเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> โอ้ ก็จับง่ายดีนะ <laughs> ไม่ต้องเล็งกูมาถอดสมองมันไม่ต้องเล็งก็แหละจับจับไปเถอะยังไงก็ตายวะแต่ว่าถ้าเกิดแบบมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆแบบมันจับมาลากได้อะมันเหมือนแบบเป็นกึ่งกึ่งฮุกด้วย แล้วพอเป็นจับเพื่อนมันก็มั่นใจที่จะเข้าไงไม่ต้องกลัวโดนล้างไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
Can we just call it up, down,
เขาตีปะ ไม่ตีอ่ะ โรมก็ไม่ค่อยอยากยืนใกล้เราเท่าไหร่อย่าโดนจับ เพื่อนโดนชุดใหญ่
An ally has ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วินาคอสมา
An ally has been defeated.
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
อืม ต้องต้องเอาล้างสินะ ช่วยทันช่วยทัน จับสองสยองควัน เอาชิบหายแล้ว โน้ลากไม้ไม่มี โอ้ถ้าเมื่อกี้มีลากไม้นะมึง triple kill มาแน่ <laughs> นาคอสมันไม่รู้จัก Roxie เหรอ ว่ามันจับได้ ดอยการเจอ Roxie เดินหนีอาจจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าการยืนกันซีซี ถ้ายืนกันซีซีแล้วมันไอ้นี่มันจับง่าย
เราถูกโจมตี
ก็ไม่คิดเยอะดีนะแล้วว่า ก็จับจับไป
Your team has destroyed a tower.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
จะลองใช้ท่าแล้วว่าผมใช้ได้ อันนี้ปะ
North, south, east, and west. Can we just call it up, down, right, and left?
เฮ้ยตีแล้วตีแล้ว <laughs> ก็ ก็เชี่ยหรือว่า Rank มันขึ้นวะเชี่ยท่ามันอันตรายมากเลยวะดอยนึกว่าไม่โดนเฮเตะนะเมื่อกี้มันวงวงมันกว้างกว่าที่คิดเหมือนกันนะเหมือนกบรวบจริง ไม่ใช่เป็นกบรวบแบบล้างไม่ได้ด้วย อย่างบีมท่าเมื่อกี้
Let's check the map. Oh, big hole right in this spot. Great.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> มันถึงน้ำเลยโอเค ยังไงดอว่าเวลามันบีบเข้าไปมันน่ากลัวมากเลยว่ะ ตอนจังหวะมันเดินจับมันแบบ คือแบบอีกฝั่งก็ทำอะไรไม่ได้มาถึงตัวแล้วอะแม่งเหมือนแก๊กที่แบบฮุกอย่างกว้างอะ แล้วมันเป็นจับแบบทะลุแบบกันซีซงกันซีซีนะอันตรายแล้วแต่ว่า
One of these.
ล้างไม่ช่วยอะไรไม่ช่วย ไม่พอว่ะ โอ้เอาเลยหนึ่งสองไหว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 อย่าหยุดต่อย ต่อยไปต่อยไปเออต่อยไปต่อยไปเออเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาหมดละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
<laughs> นาคอพยายามโดดหนีเขารู้แล้วไงเขาฟัง stream อยู่ว่าห้าม ulti ต่อหน้า Roxie นะครับไม่งั้นคุณจะได้ลงไปคุยกับรากมะม่วงแทนผมก็ไม่จับแม่ ulti ผมก็ไม่จับอ่ะผมก็ต้องเลือกนะเพราะมันก็มันบีบให้อีกฝั่งเนี่ยที่มี skill การซีซีแบบเลือกจะไม่ใช้นะ ถ้าการซีซียืนอยู่กับที่กูแบบว่าไอเยน่าเงี้ยโดนก็ปวดกระบาลเหมือนกันนะแบบกัน กันซีซีเหรอ
Wait, I've
แป๊บนึงผมช่วยเพื่อนทันไปนะ
already. Help me out here, Agni.
มานี่มาตัวนี้ก็ได้ตัวไหนก็ได้ผมบอกตัวไหนก็ได้ตอนนี้ ไม่มีปัญหาเราผมพร้อมจะจับให้หมดแหละ <laughs> อันตรายกว่าเดิมว่ะเอาตรงนะ ขอแค่ถึงตัวจริง แล้วผมเอ็มด้วย อย่างใด ผมเอ็มได้ไงวะ <laughs> รับ damage เยอะเหรอ ครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิว Roxie ปรับใหม่ในวันนี้นะ ก็สำหรับดอยอันนี้ถ้าดอย test มาเนี่ยเอาตรงๆ skill ต่างๆ มันค่อนข้างอันตรายมากๆเลยถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยลงตัวก็ตามนะครับ แต่ว่า Roxie ปรับใหม่เนี่ยตัวมันโซนน่ากลัวมากเลยนะครับ มันทำให้ตัวระยะใกล้หลายๆตัวเล่นยากนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย Roxie เนี่ยมันก็เหมือนแบบอารัมนึกออกปะมันจับได้ก็จริงลากได้ก็จริงแต่มันจับได้ตัวเดียว เพราะงั้นถ้าเกิดเราเข้าไปรุมพร้อมกัน Roxie ก็แทบไม่ต่างอะไรเลยกับอเลสเตอร์หรืออารัมที่แบบลากได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปครับคือถ้าเกิด Roxie ไม่ลาก ulti เนี่ยฮีโร่ตีใกล้หลายๆตัวอีกฝั่งก็จะไม่ค่อยกล้าเข้านะเพราะเข้ามาแล้วโดนจับแล้วมันโดนจับหลายตัวได้ไงเลยไงเพราะงั้นเวลาโซนอย่างโรมมิ่งยืนด้วยกันเนี้ยถึงแม้จะเป็นพวกโตโร่เทนอะไรเงี้ยอาจจะอยากยืนแนบ Roxie อยากจะไถอยากจะตันอะไรเงี้ยก็ไม่กล้าทำเยอะเพราะว่าถ้าทำเยอะโดนลากไปง่ายๆได้เลยนะเพราะว่ามันลากทั้งกันซีซี ล้างไม่ได้นะครับแล้วก็มันทะลุการกัน ซี ซี หลายอย่างด้วยเพราะงั้นโรมมิ่งหลายๆตัวที่อึดๆตายยากๆเนี่ยก็อาจจะโดน Roxie รังแกได้ค่อนข้างง่ายนะดอยมองว่าตอนนี้ Roxie เนี่ยถ้าเกิดไม่เจอตัว kite เก่งๆนะครับน่าจะสบายๆนะเจอ kite แบบตัวโซนแบบ mage โซนแบบอิกนิดหรือแบบไฮยาเตะยูเอเจออิกกี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะมันอาราโปกได้แถมระยะ flick จับมันค่อนข้างไกลนะถ้าเกิดเขาอยากจะจับลงมากๆบางทีโดนวิ่งสวน flick จับไปเนี่ยตายทั้งวงเลยก็มีนะดอยมองว่ามันเป็นตัวที่อันตรายมากนะดอยน่าจะให้ไว้ rank S ไปปลายนะครับ rank S ไปปลายแบบว่าน่าจะไปแทนโตโร่ได้อยู่นะเพราะว่าตอนนี้ดอยว่ามันอันตรายกว่าโตโร่เยอะนะครับในทั้งจังหวะการจับแล้วก็ในจังหวะการเล่นต่างๆเนาะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับก็เลยเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน